น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วกินน้ำสรุปอย่างนี้แหละครับแมวจรน,นื้ตัวจะมองแมมนอนกลางดินกินกลางทรายนหมาเยอะกลัวหมา นังดำนี่เอาจริงมนะองกันแล้วกันกำลังศึกษาซึ่งกันและกันเป็นเพื่อนกันนะ อย่าทะเลาะกันนะ แต่อย่างน้อยวันนี้ก็ไม่มีขูกกข่กันแล้วเลิกขู่กันแล้วเห็นหน้ากันก็มองกันเฉยเป็นนิมิตใหม่อันดีแล้วว่าจะอยู่ร่วมกันได้มองใหญ่เลยตอนนี้เจ้าหลังดำเริ่มมาหาทุกวันนะครับมาทุกวัน ทั้งตอนเช้าและตอนเยน็นก็คือตอนนี้เขาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนี้ก็คือประมาณประมาณสัก70%เละอีกไม่นานก็น่าจะยอมอยู่ที่นี่ทั้งวันไม่ไปไหนจากที่เคยกินอยู่ริมรัว้ว ตอนนี้ลองขยับเข้ามากินในโรงจอดรถเดี๋ยวเริ่มคุ้นเคยแล้วก็อาจจะไม่ระแวงแล้วก็อาจจะอยู่กับผมก,กว็ได้กินเยอะๆนะหลังดำนะ โอ้ยหาวเล่นอยู่แถวนี้นะตอนนี้ลองขยับเข้ามาใกล้อีกนิดให้เจ้าหลังดำมากินในโลงจอดร้ลึกขึ้นมาอีกนิดหนึ่งให้เขาทำความเคยชิน ยินไหมลูกอ่ะไปจะไปเหรอจะไปเลยจะไปนะจะไปนะทำความรู้จักกันนะห้ามกัดกันนะหยอกหยอกหยอกไอห,หางยาวชอบหยอกเจ้าหลังกำรรนี้ก็ชอบหยอกเหมือนกัน ติดปัญหาอยู่แต่เจ้าสีเทาต้องให้เจ้าหลังดำเข้ากันได้กับเจ้าสีเทาก่อนถึงจะอยู่ได้ไม่งั้นกัดกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่นอนอ้ยดูไซส์คนละไซส์กันเลยนะเนี่ย ห้ามกัดกันนะไม่ได้ถ่ายวิดีโอแมวกัดกันนะจะถ่ายวิดีโอแมวรักกันนะเข้าใจไหมเนี่ยโอ้เข้าใจเหรอลูกรู้เรื่องด้วยเจ้าหางยาวยังเด็กอยู่อาจจะยังไม่รู้เรื่อง นั่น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 น่าหยอกเฉยเหยอกเฉยลหกหยอกเฉยหยอกเฉยเขาใจไหมยอยู่นี่นะอย่าไปไหนนะ อยู่บ้านนี้นะเจ้าหลังดำนอนหลับปุ๋ยเลยนะครับฉันน่าจะอยากอยู่ด้วยนะต้องค่อยๆดูกันต่อไปถ้าอยู่อย่างนี้ปุ๊บนิสัยดีๆปุ๊บก็จะได้ใสป่ปอกคอคือยังใสป่ปลอกคอตอนนี้ยังไม่ได้ต้องดูๆกันไปก่อน เพราะถ้าเมื่อไหร่เราใส่บอกคอได้หมายความว่าเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำนะครับถ้าเขาไปปีนรถชาวบ้านเสียาหายไปขโมยกินปลากินหมูที่เขาตากไว้กินไก่ที่เขาซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรับผิดชอบทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการรับแมวจรตัวใหญ่กับเอาแมวจร หเดือนสองเดือนมาเลี้ยงเนี่ยจะคนละแบบกันต้องดูดีๆแต่ด,ดูท่าทางแล้วเขานิสัยดีอยู่นั่นแหละดูท่านอนดูท่านอนอยากเล่นเหรออยากเล่นกับเพื่อนเหรอเหมือนเขาอยากจะเล่น่ะแต่เขา เขาคงไม่เคยเล่นแมวจอยเขาต้องรมามาะมัดระวังตัวไม่เหมือนแมวจอยตัวเล็กๆแมวจอยเด็กๆแมวจอยเด็กๆเล็กๆนี่เราจะเอามาเลี้ยงได้เลยแต่แมวจอยตัวใหญ่นี่ต้องใช้เวลา กน,นั่นแหละเริ่มเล่นเริ่มเล่นนั่นนั่นนั่นแต่ไม่เล่นคนเดียวเหรออีกสักพักก็น่าจะเล่นกับเพื่อนๆได้นั่นเน่เอ็นเน่เอ็นเน่มามามา,มา ไปกินอาหารแล้วเร็วไปกินอาหารแล้วไปกินอาหารเร็วแมงสีดำมาเ <c oughs> จ้าหลังดำพามา ไปล้วิ่งไปกินอาหารแล้วโอ้ยยังไม่ได้กินส่หลังดำคู่อยู่แสดงว่าไม่ใช่แม่ลูกกันนะเนี่ยถ้าแม่ลูกกันก็ต้องไม่คู่น่าจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้กิน มี่ะมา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 วิ่งดิี <c oughs> ิินตัวเดียวเลยไม่ให้เพื่อนกินเลยทำไมไม่ให้เพื่อนกินล่ะลูกนังดำาอนนี้ผมแยกอาหารออกมาแต่เจ้าสีดำวิ่งหนีแต่ยังไม่ไว้ใจ ะเลี้ยงแมวจรนนี่ไม่ใช้ง่ายๆนะครับต้องใช้ความอดทนสูงว่างไงสบายไหมอยู่บ้านพ่อเนหะ่ยสบายไหมตอนนี้นี่มานั่งข้างๆผมเลยนะครับไม่ไปไหนเลยทันนี้รู้วอ่อนด้วย ไงเหไงล่ะไงล่ะอแบยากนอนกับพ่อเหรอ